สวัสดีค่ะ พี่อันค่ะ
สวัสดีค่ะรถจิ๊บค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุติธรรม ช่วยได้
รายการที่จะมาอัปเดตเคสกรณีการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาอัปเดตเคสกรณีที่เราไปช่วยเหลือที่จังหวัดระยองใช่ไหมคะพี่อัน
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยค่ะ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุถังเก็บสารเคมีนะคะ
ค่ะ
ในบริษัทแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองเกิดระเบิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ คนในประเทศของเราเนี่ยก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดน้องเรือจิ๊บ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีการต้องควบคุมสถานการณ์ เพราะว่าจะมีการระเบิดขึ้นอีกครั้งไหมนะคะ
อืม
แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต แล้วก็บาดเจ็บหลายรายเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นน้องรจิตรู้ไหมก็คือเป็นพนักงานพี่พนักงานท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะคะเขาจะขึ้นไปปิดวาล์วของถังแก๊สแต่ขณะนั้นน่ะมันเกิดแรงระเบิดเกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งแรงระเบิดในครั้งนี้นะคะส่งผลให้พี่พนักงานท่านนี้นะคะเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องขอเป็นตัวแทนนะคะจากกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่นะคะในจังหวัดระยองก็คือขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยเลยนะคะมาณโอกาสนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะพอเกิดขึ้นเหตุปุ๊บเนี่ยทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ผนึกกำลังกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปทันทีในวันนั้นเลยค่ะน้องรจิต
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
ไปแจ้งสิทธิ์
ใช่ค่ะซึ่งเราทราบมาจากในพื้นที่นะคะเพื่อ มาอัปเดตให้ประชาชนได้รับทราบนะคะว่าเรามีบริการจุดบริการประชาชนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ ก็คือไปตั้ง standby ในการช่วยเหลือณจุดที่เกิดเหตุเลยได้บริเวณตรงนั้นเลยเพื่อสร้างความอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวเนาะก็ญาติที่ได้รับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ญาติของผู้ที่สูญเสียในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งณสถานการณ์ตอนนี้นะคะจังหวัดระยองก็ประกาศเป็นพื้นที่เหตุฉุกเฉินก่อนนะคะอาจจะต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลายส่วนในระหว่างนี้นะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะคะและพี่ๆตำรวจแล้วก็พี่ๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็คอยติดตามสถานการณ์แล้วก็คอยติดตามติดต่อกับญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่รับความเดือดร้อนบาดเจ็บนะคะก็ติดต่อกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะซึ่งขณะนี้ทางครอบครัวหรือญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บอาจจะต้อง ดูแลเนาะ
ค่ะ
ของผู้ที่เสียหายเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาอาจจะต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหรือบางทีอาจจะต้องจัดพิธีทางศาสนาด้วยนะคะแต่ว่าระหว่างนี้นะคะทางเราก็จะมีการติดตามนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะทางกระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะเรามีช่องทางการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพ.ศ.
ใช่ค่ะ ศาสนา ใช่
2544 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะ กำหนดไว้ว่าหากใครได้รับความเสียหายแก่ชีวิตร่างกายจากการกระทำความผิดอาญาของผู้อื่นโดยที่ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดถือเป็นผู้เสียหายมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย 2 กรณีด้วยกันนะ นะคะกรณีแรกนะคะเป็นกรณีของการเสียชีวิตจะมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยานะคะจำนวนไม่เกิน 110,000 บาทนะคะซึ่งประกอบไปด้วยค่าตอบแทนกรณีถึงแก่ความตายนะคะจำนวน 50,000 บาทค่าจัดการศพจำนวน 20,000 บาทค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูจำนวน 40,000 บาทและค่าเสียหายอื่นๆเพิ่มเติมนะคะอีกไม่เกิน 40,000 บาทค่ะ
ค่ะส่วนกรณีผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บนะคะมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยานะคะไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 40,000 บาทค่าฟื้นฟูสมรรถภาพไม่เกิน 20,000 บาทค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ตามค่าแรงขั้นต่ำในพื้นที่จังหวัดที่ประกอบการไม่เกิน1ปีนะคะและค่าตอบแทนความเสียหายอื่นๆอีกไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ
ซึ่งทั้งนี้นะคะทั้งสองกรณีก็ขึ้นอยู่กับการสรุปความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีของพนักงานสอบสวนนะคะว่าการพิจารณาของคณะกรรมการอนุกรรมการเนี่ยจะพิจารณาค่าตอบแทนผู้เสียหายประจำจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งจะเป็นประการใดนะคะ
ค่ะหากประชาชนท่านใดนะคะต้องการขอรับความช่วยเหลือนะคะจากกระทรวงยุติธรรมนะคะคุณทุกท่านนะคะสามารถที่จะเดินทางไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านได้นะคะหรือว่าถ้าอยู่ที่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเราก็เปิดให้รับการช่วยเหลือผ่านศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ใช่แล้วนะคะซึ่งไม่ใช่มีแค่ที่อาคารกระทรวงยุติธรรมเท่านั้นนะคะทุกท่านก็ยังสามารถไปที่เขตที่เป็นศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรมอีก2เขตพื้นที่
ค่ะ ใช่เรียกได้ว่ากระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทางกรุงเทพและก็ปริมณฑลเลยทีเดียวหรือว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะสามารถที่จะยกหูโทรศัพท์โทรมาหาเราได้ที่สายด่วนยุติธรรม
ได้ใช่ ใช่ค่ะ 1111กด77นะคะได้เลยนะคะเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชน
ค่ะ เป็นเรื่องที่รอไม่ได้ค่ะ